พี่สนุกนะ
ปรบมือด้วยนะครับ
มาด้วยใจล้วนๆทุกคนนะครับ
มาด้วยใจจริงๆนะครับ ก็พวกเราวง ทรี เอ็ม วันนี้ขาดไปอีกหนึ่งคนนะครับคือคุณบอยไตร
ใช่ครับ
ติดธุระไปเอ่อ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว <laughs> แต่ว่าเขาไม่รู้มาก่อนว่าเกิดเรื่องนี้นะครับผมพอเขารู้ก็แยกย้ายไม่ทันแล้วครับผม
ใช่ครับ
ครับผมก็เขาส่งใจมาด้วยแล้วก็ส่งส่ง ส่ง แค่ใจมาก่อน <laughs> นะฮะ
มันจะมีอะไรไม่ก็ไม่มี
ใช่ครับผมเพลงต่อไปเป็นเพลงที่ผมผมชอบมากที่สุดเพลงหนึ่งเลยครับที่คุณแสตมป์เขาแต่งมา ในชีวิตนี้นะครับ
โอ้แค่นั้นเลยพี่
มันมันมันไม่มันเพลงที่ฟังครั้งแรกแล้วผมรู้สึก สะอึกนะครับเหมือนเขากำลังเตือนอะไรผมบางอย่างแล้วก็
อ๋อจริงเหรอพี่
ใช่ครับผมแล้วก็ ผมเชื่อว่าเพลงนี้เมื่อทุกคนได้ฟังนะครับ แล้วใคร่ครวญตามเนื้อร้องที่คุณแสตมป์ร้องเนี่ยก็จะ
งงแน่ๆใช่ไหม
รู้สึกเหมือนกันว่า ว่าว่าชีวิตของเรา
อืม
ทุกคนทั้งชีวิตเนี่ยมีประมาณ สองหมื่น วันเราจะใช้กับอะไรบ้างนะครับผมคุณแสตมป์ก็จะใช้ไปกับ
การเที่ยว
กับการเที่ยว
การอะไรพี่การอะไรพี่พี่ใช้การอะไรสองหมื่นวัน
ก็ใช้ไปกับครอบครัวเยอะเหมือนกัน
โอเค
นะครับผมแล้วก็
แต่ว่ามีเวลาก็จะมาช่วยคนอื่นแบบนี้ใช่ไหมพี่
ครับผมนะครับผมแล้วก็การที่คุณมาวันนี้คุณได้ใช้หนึ่งวันของ
อย่างทุกคน ใช่
สองหมื่น วันนะครับที่จะมาช่วยพี่น้องร่วมโลกชาวเนปาลนะครับลองร้องเพลงนี้ส่งไปกำลังใจให้พวกเขากันนะครับผม
ถือเป็นการขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ครับผม
ชีวิตนี้เรามีเวลา กันแค่ไหนก็เคยได้ยินบางคนได้ลองประมาณเอาไว้ ว่าอย่างนี้ ก็แค่สองหมื่นวัน ไม่ต้องนับกันให้ชัดๆก็พอที่จะรู้วันเวลาที่เราต่างมีอยู่บนโลกนั้น
คำนวณมาแล้วครับ
มัน ไม่ได้มากมาย และวันนี้เราจะใช้ไปอีกหนึ่งวันจากชีวิตที่แสนสั้น ไม่ได้ยืดยาวทั้งที่จริงเรามาที่นี่กันแค่เพียงชั่วคราวอีกไม่นานก็คงต้องลาจากไป อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวหรือ จะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม ที่เราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป ทั้งชีวิตที่เลยผ่านมาเราโชคดีแค่ไหนหรือเรายังที่อยากเก็บความโชคดีเอาไว้ คนเดียวจนหมดสองหมื่นวัน เพราะวันนี้จะถูกใช้ไปอีกหนึ่งวันจากชีวิตที่แสนสั้นไม่ได้ยืดยาวทั้งที่จริงเรามาที่นี่กันแค่เพียงชั่วคราวอีกไม่นานก็คงต้องลาจากไป อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม
แบ่งปันให้คนอื่นนะครับ
ที่เราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป
ผม อ่า
ขอโทษครับขอโทษไม่ค่อยได้เล่น
ผมเข้าผิดทุกทีเลยขอโทษทีครับคุณแซม
ที่พี่บอยจำเนื้อได้ผมนับว่าเป็น บุญอันประเสริฐของผมจริง
ขอบคุณมากครับต้องขอโทษด้วยที่ผมเข้าผิดเมื่อกี้นี้นะครับ